เอาล่ะสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Moonlight Blade กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการ PVP นะครับในเกมนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำการ ทำ quest ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็น routine หลักสำหรับใครหลายๆคนนั่นคือการ PVP นั่นเองนะครับโดยเฉพาะการ PVP แบบ หนึ่งหนึ่ง ฮะตอนนี้แรงค์ PVP ผมอยู่ที่หนึ่งในใต้หล้านะครับมันก็จะมีแรงค์สูงสุดอยู่ตรงนี้อ่าจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าถัดไปเจ้าดาราเจ้าสวรรค์เทพยุทธ์แล้วก็เทพศาสตราเทพสังหารเทพสงครามสูงสุดที่ทันสวรรค์นะครับจริงๆจะเล่นให้ถึงแรงค์สูงๆเลยก็เล่นได้แต่ว่าผมไม่มีเวลาปั่นนะฮะก็ได้ประมาณนี้อ่ะมาถึงหัวข้อแรกกันเลยครับอันดับแรกคืออาชีพครับอาชีพเนี่ยจริงๆมันก็แล้วแต่นะว่าจะเล่นเป็นอาชีพอะไรนะครับแต่ละอาชีพมีเทคนิคในการ PVP ที่แตกต่างกันแต่ผมจะแนะนำอย่างนี้คือถ้าเป็นไปได้คุณอยากขึ้นไปแรงค์สูงๆจริงๆเป็นคนที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แนะนำให้คุณเล่นทุกอาชีพโดยคร่าวๆนะครับแบบเล่นทำ quest ในเรื่องไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกด PVP อย่างเงี้ยเพื่อให้เข้าใจ skill หรือแค่ไปลองฝึกในตัวของท้าทายแล้วก็ฝึกกระบวนท่าอันนี้ก็ได้ครับเพื่อให้เรารู้ครับว่าแต่ละอาชีพเขามีจุดโฟกัสอะไรเขาโฟกัสที่ combo อะไรเขา combo แบบไหนแล้วดีและมีประสิทธิภาพที่สุดแต่ว่ามันก็สามารถที่จะใช้วิธีไปดูคนอื่นที่เล่นอาชีพที่เราสงสัยได้เหมือนกันนะครับอันนั้นน่าจะง่ายกว่าไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นเองด้วยนะฮะก็ลองไปส่องๆผู้เล่น player สูงๆดูว่าเอ้ยตัวอาชีพนี้เนี่ยเขาเล่น combo ยังไงเขาโฟกัสจังหวะไหน skill ที่แรงสูงของเขาคืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเรื่องถัดมาก็คือ ไอเทมครับถ้าเราจะไป rank สูงสุดอันดับแรกที่เราต้องมีคือไอเทมและ ออฟตีบวกต่างๆที่สุดนะครับสิ่งที่เราสามารถเสริมให้กับอาวุธเราได้จะมี option นะครับแล้วก็ rune ผมไม่แน่ใจว่าพอเลเวลมากกว่านี้จะมีเปิด unlock อีกหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะเออซึ่งพอเวลาเลเวลผ่านไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นห้าสิบอันนี้ใช่ไหมเขาก็จะเริ่มปลดล็อกสล็อตช่องมาให้เราใส่ rune หรือเปิด option ให้กับตัวอาวุธ part ต่างๆค่า status หลายๆอย่างแนะนำให้ทุกคนมากดที่ตรงนี้ครับกดตรงทางขวาล่างคำว่า status หลักจะมีบอกหมดเลยว่า status แต่ละชื่อเนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วมันก็จะมี rune สีทองครับทุกคนที่จะเพิ่มเรื่องของ PVP damage ให้เรานี่เห็นไหม PVP damage บวกเจ็ด PVP def บวกเจ็ดพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็ต้องใช้เงินนะครับเงินที่เราเติมจริงๆนี่แหละหลังจากที่ของเราทำตันหมดแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเพิ่มได้คือคู่หูครับคู่หูเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ได้ทั้งหมดสี่ตัวเนาะถ้าให้ดีที่สุดเลยนะคือสี่ตัวเป็นสีทองอันนี้คือผมได้แค่สามตัวมันจะมีหนึ่งตัวที่การันตีอันนี้เขาให้มานะครับส่วนอีกสองตัวผมเปิดมาได้เออจริงๆเปิดได้หนึ่งแล้วก็แลกหนึ่งถ้าเราเปิดครบสี่ร้อยครั้งอ่ะเราจะสามารถแลก อ่าสีทองได้หนึ่งนะครับจริงๆตอนนี้ผมใกล้แลกได้แล้วล่ะถ้าจะเอาให้ ซี พี ผมสูงจริงๆเนี่ยผมควรที่จะเปิดสีทองอีกอันหนึ่งอัพเลเวลของคู่หูก็จะเป็นการเพิ่มค่า ซี พี ให้เราแนะนำให้อัพนะถัดมาอย่างที่สามนะครับอันนี้ผมจะพูดรวมๆแล้วกันตัวของฮวงจุ้ยครับที่ทุกคนจะเห็นชัดๆก็คือรูปปั้นครับกดอัพรูปปั้นครับกดกดกดอัพรัวๆรูปปั้นก็จะได้จากการลงดันนี่แหละถัดมาความสำเร็จครับผมความสำเร็จบางอย่างเนี่ยมันจะให้สิ่งที่เรียกว่ายาเพิ่ม status ครับบวกทุก status ห้าหน่วยอันนี้ก็ช่วยเพิ่มค่า ซี พี ให้กับเราแนะนำให้มานั่งอ่านแล้วก็มาดูว่าเอ้ยมันต้องเคลียร์อะไรยังไงทีนี้มาสู่ตัว PVP กันครับ PVP เนี่ยจริงๆผมมองว่าเล่นยังไง rank ก็ขึ้นเพราะว่าเวลาแพ้เนี่ยมันลดแค่หนึ่งแต้มครับแต่พอเป็น Open Beta หรือเซิร์ฟเปิดจริงแล้วเนี่ยผมไม่รู้นะมันจะลดเยอะกว่านี้หรือเปล่าเออตัว rank สีม่วงผมก็ยังไปไม่ถึงตอนนี้ผมก็สามารถบอกได้แค่ว่ามันมีลดแต่ลดนิดเดียวถามว่าข้อดีของการลง PVP คืออะไรมันอาจจะเป็นในเรื่องของรางวัลอันดับที่เราจะได้รับนี่ไงรางวัลจบซีซั่นนะครับแต่จะมีรางวัลเยอะกว่านี้ไหมอันนี้รอติดตามในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับผมว่ายังไงมันก็มีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายต่อนะครับไป ปึ๊บ เจอ rank เดียวกันครับหนึ่งในใต้ล่าโอ้โหแต่เขาเวลสี่สิบเก้าแล้วอ่ะคือวันนี้ผมยังเล่นไม่สุดนะครับยังเล่นไม่ตันดังนั้นอ พอเวลามาเจอใน PVP แบบนี้ ซี พี ผมว่าน่าจะน้อยกว่าเขาระดับหนึ่งหรืออาจจะเท่ากันเราเจออาชีพพัดนะครับเราต้อง เอ่อเข้าถึงตัวเขา ต้องเข้าถึงตัวต้องเข้าถึงตัวห้ามออกถ้าออกปุ๊บนี่คือแบบจบเลย มาดิลงมาลงมา อืม เอ้ยเขาปกป้องเอ้ยปัดป้องการปัดป้องให้ตรงจังหวะเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะ มีผลมากๆคือปัดป้องอ่ะมันใช้ cooldown นานดังนั้นถ้าเราปัดป้องถูกจังหวะก็คือดีครับ เออ แดด โอ้โหเขาปัดป้องถูกจังหวะอีกแล้ว เขาต้องหนีเราเราต้องเข้าถึงตัวเขา เฮ้ยผมบล็อกเออบล็อกติด อืม โอ้โห damage skill นี่แรงมาก เขาปัดป้องอยู่เรารอเข้า จังหวะเขาปัดป้องหมด แล้วก็ลอยลอยการ combo ให้ลอยเรื่อยๆเนี่ยครับมีผลมากๆถ้า combo ลอยได้ เราจะต่อได้เรื่อยๆ โอ้โหต้อง บล็อก อืม ได้ไหมเข้าถึงตัวได้ไหม ผมกด skill ไวไปหน่อย อืม น่าจะชนะอืม yes โอ้เอ้ยเพิ่งรู้ว่าการชนะ PVP ได้ quest ด้วย หรืออันนี้เป็นเป็นเพราะว่าผมทำ quest สำเร็จวะ น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า ก็นับว่าเป็นแมตช์ตึงๆเหมือนกันนะครับ เลือดแทบหมดเลย มันเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ อ่าอัพ ซี พี ให้ตันรวมถึงเลเวลด้วย ทีนี้มาสู่เทคนิคการต่อสู้กันครับ อันดับแรกผมแนะนำให้มากดที่ท้าทายเสร็จปุ๊บไปที่ฝึกกระบวนท่า แล้วฝึกกระบวนท่าที่เกี่ยวกับการ PVP ทุกท่าครับ ในนี้จะเขียนว่าประชันยุทธนะครับ ฝึกทั้งหมดนะครับ แล้วก็อ่าน combo ต่างๆว่าทำเพื่ออะไร รวมถึง skill ด้วย และพอเสร็จหมดปุ๊บก็อาจจะไปกดฝึกฝนการต่อสู้ที่ซ้ายล่างก็ได้ครับ combo ที่ค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ดีที่สุดก็คือ combo ที่ทำให้ตัวศัตรูลอยขึ้น และต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะตอนที่ศัตรูลอยขึ้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะกด dash ออกได้ครับ ตัว skill ทั้งหมดก็แนะนำให้อ่านนะครับ อ่านทุก skill เลย อ่านให้รู้ว่า skill ไหนใช้ทำอะไรบ้าง และ combo คู่กับ skill ไหนได้ อย่างคลาสของผมเนี่ยเขาจะเขียนบอกว่า skill ทำนองเงียบงันเนี่ยสามารถใช้คู่กับ skill กลหยกคงทนได้นะครับ หลังจากที่ผมปล่อยตัวเงาจากทำนองเงียบงันไปแล้วเนี่ย ถ้าผมใช้กลหยกโดนศัตรู ตัวเงาของทำนองเงียบงันจะวิ่งเข้าไปตีแบบ homing อะครับ ไปที่ไหนก็จะตามไป อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ combo ที่ในตัวเกมเนี่ยเขียนบอกไว้นะครับ อาชีพทุกอาชีพผมคิดว่ามีหมดนะครับ ดังนั้นแนะนำให้อ่านให้เข้าใจตัวของเราก่อน เพราะถ้าเราไม่เข้าใจ skill ตัวเองแล้วสู้ไปแบบดำน้ำเนี่ย ยังไงเราก็ไม่สามารถสู้กับคนที่เขาเข้าใจ skill เขาอย่างถ่องแท้ เข้าใจ combo ทุกอย่างได้หมดหรอกครับ เราก็จะโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละ หลังจากที่เราเข้าใจ skill ทุกอย่างของตัวเราแล้วนะครับ อีกอย่างนึงก็คือสิ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือการเข้าใจ skill ของฝั่งตรงข้าม เข้าใจว่าเราต้อง dash หลบในจังหวะไหนของ skill ไหนของอีกฝั่ง บางตัวจะมี skill หากินที่ชัดเจนอย่างเช่นคลาสขลุ่ยของผมอ่ะมันจะมี skill ตรึงเป็นระยะเวลาสามวิหลายๆคนก็เลือกที่จะ dash ออกคลายผนึกในจังหวะที่ผมใช้ skill นี้ ถ้าถามว่าอาชีพไหนที่ผมแพ้มากที่สุดเนี่ย ถ้ามาดูตามสถิติก็จะเป็นอาชีพกระบี่นะครับ เพราะว่าตอนช่วงแรกเนี่ยเจอเขา combo แล้วตีกระตุกกระตุกเรายังแก้เขาไม่ได้ แต่ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือง่ายนะครับ สู้ง่ายทิ้งระยะกับเขา ถ้าถามว่าปัจจุบันจะแพ้ทางอะไรก็อาจจะแพ้ทางอาชีพเดียวกันเองมั้งที่เขาอาจจะมีแบบลักษณะการเล่นที่เราไม่เคยรู้อะครับคือเป็นคนที่เล่นอาชีพเดียวกันที่ช่ำกว่า เหมือนแบบเขารู้บางอย่างที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะน่ากลัว อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันอีกสักตาหนึ่งครับ เจออาชีพกระบี่ครับ แรงขั้นเจ็ดค่อนข้างต่ำจากผม อ่า เวลเยอะกว่าเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบเก้า เวลาที่เราเจออาชีพกระบี่อะครับ เขาจะค่อนข้างอยากจะเข้าถึงตัวเรา เราก็เชิงครับ เชิงถอยมาก่อน เฮ้ย กดปัดป้องอย่างนี้กดปัดป้องอย่างนี้ก็ไม่มี skill สวนสิ ตรึงไปครับ จังหวะ skill ใช้ skill ไปคลายผนึกออกมาจังหวะนี้เรียกได้ว่าเราต้องหาจังหวะดีๆครับ เข้าไปงัด uppercut เพราะว่าตะกี้เขาเพิ่งใช้คลายผนึกไป เขาจะไม่มี skill หนีออกจากเราครับ แล้วซัดซัดเลยซัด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 เสร็จปุ๊บกดกลับครับ กดกลับแล้วเดินหนีฮะ เราคุ้มนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ตอดไปหนึ่งทีตอดไปนี่คือ skill ตอดหากินของผมเลยนะการใช้ skill สองคู่กับ skill หนึ่งเนี่ยหาจังหวะใช้ควบคุมดี โดนงัด คืออาชีพกระบี่อ่ะเขาจะงัดแบบนี้แหละ คลายผนึกออกแล้วควบคุมต่อโอ้โหควบคุมไม่ติด เขาใช้ skill กันซีซีอยู่ครับปกติอาชีพเนี้ยมันจะมีกันซีซีแล้ว uppercut ไปโอ้โหแล้วลอยลอยติดไหมลอยติด skill โจมตีหมู่ยิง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 ทีนึงกดปัดป้องกันทั้งคู่ โอ้โหแล้ว dash ออกมาครับจังหวะนี้ คือปัดป้องอ่ะบางทีเราต้องใช้จังหวะที่แบบเขาหมั่นไส้เราอ่ะแล้วเขาอยากจะสวนเราอ่ะแล้วใช้อ่ะมันจะได้ผลมาก แล้วตอนนี้น่าจะจบครับผมเลือดเหลือนิดเดียวเท่านั้น โอ้ยว่าเป็นแมตช์ที่ ชิวๆนะสบายๆ ไปเลยครับกดไปอย่างต่อเนื่องคืออาชีพนักดาบครับอาชีพกระบี่หรือว่าพวกอาชีพตีใกล้เนี่ยเขาจะมีอย่างหนึ่งก็คือ skill กันซีซีครับตัวเขาจะมีแสงออร่าออกมาครับถ้าเขาเปิด buff อยู่เขาจะไม่โดนซีซีไม่โดนงัดไม่โดนตึงอะไรเลยครับก็ต้องระวังไม่งั้นเดี๋ยวเราใช้ skill ไปแบบเปล่าประโยชน์เลย อันนี้เราเจอกับอาชีพร่มครับผมเวลสี่สิบเก้าอาชีพร่มเขาจะมี skill ตรึง skill หนึ่งครับแล้วก็เขาจะพยายามเข้าถึงตัวเรา เราก็เล่นแบบเวลาที่เจอนักดาบอันนี้เป็นออร่ากันซีซีของเขาครับเราก็ไม่พยายามใช้ skill ตึงใส่แล้วงัด uppercut ไปจังหวะนี้เหมือนจะงัดไม่ขึ้นคลายมันนึกออกจังหวะนี้ ตะกี้เป็น skill การตรึงของเขาครับเขาจะตรึงเรานานพอๆที่เราตรึงเขาเลยโอ้แล้วโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวต้องพยายาม dash ออกครับ ผมต้องพยายามกลิ้งกลิ้งออกหาจังหวะกลิ้ง กลิ้งกลิ้งไม่ได้ครับเขางัดรัวๆเห็นปะ แล้วกดจังหวะนี้ skill หากินเข้าไปของเราพยายามเข้าหาเขาครับแล้วจะกด skill ควบคุมใส่ตอนนี้เขารอ skill cooldown อยู่งัด uppercut ขึ้นไปแล้วใช้ skill ทำให้เขาลอยลอยเรื่อยๆแล้วซัดซัดอย่างเดียวซัดใช้ skill ใช้ให้หมดใช้หมดแล้วเสร็จปุ๊บกดย้อนกลับครับผมโอ้แล้วเขาตึงกลับต้องคลายผนึกครับ skill นี้ปล่อยให้อยู่นานไม่ได้ครับไม่งั้นเราตายแน่นอน skill หากิน โดนเข้าหนึ่งตัวก่อนหลายๆครั้งผมโดนเข้าหนึ่งตัวแบบเนี้ยในจังหวะที่ใช้ skill หากินบ่อยเลย ลองเชิงกันไปครับทั้งคู่น่าจะรอ cooldown อยู่เขาพยายามจะเข้ามาเรา ใช้กันหมาไปก่อนต่อไปหนึ่งที หาจังหวะต้องหาจังหวะเข้าครับแล้วงัดงัดจังหวะนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็น area กันซีซีอยู่เขาเลยไม่โดนงัดแล้วตรึงไปจังหวะนี้เขากดคายผนึกมา เราก็กดคายผนึกกลับออกมาจังหวะนี้ ไพ่โอ้โหต้อง dash ต้อง dash โดนซัดอย่างนี้ต้อง dash อย่างเดียว dash ออกมาแล้วใช้ปัดป้อง แล้วเขาไม่ตีครับเราปัดป้องแต่เขาไม่ตีอะดิ เลือดตอนนี้ทั้งคู่พอๆกันนะผมเลือดค่อนข้างน้อยนะครับต้องหาจังหวะควบคุมจะ safe ที่สุด dash เข้าไปใช้ควบคุมแล้วโจมตีหมู่เสร็จปุ๊บ รอจังหวะครับหาจังหวะดีๆแล้วใช้ skill ต่อยแล้วโดนคายผนึกใส่หน้ามาใช้ skill ตรึงอันสุดท้ายปัดป้องนิดนึงแล้วงัด uppercut ขึ้นใช้ skill ทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะจบเกม โอ้ เกือบตาย คือแมตช์ตะกี้ทุกคนน่าจะเห็นชัดเลยนะครับว่าตอนที่เราเนี่ยโดน งัดขึ้นอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยครับเรา dash ออกไม่ได้โอ้โหแล้วแรงขึ้นเป็นเจ้าดาราแล้วครับ อ่านี่ผมได้ตัวของนี่ครับยาเพิ่ม status มาด้วยจากการขึ้น rank เจ้าดาราครับก็เป็นหนึ่งในของรางวัลจากการ PVP มันจะมีเทคนิคหนึ่งครับที่ผมจะค่อนข้างแนะนำในช่วงที่เกมเปิดแรกๆในช่วงที่ PVP เปิดแรกๆคือให้ทุกคนน่ะดันของไปให้สุดเลยครับมีอะไรใส่ได้เท่าไหร่ใส่ไปให้หมดแล้วกด PVP รัวๆเพราะเราทำทุกอย่างตันหมดแล้วและถ้าทำตันไวกว่าชาวบ้านยังไงตอนที่เรา PVP เราก็ได้เปรียบเขาเราจะเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิคลักไก่แรงก็ได้ครับแต่สิ่งที่สำคัญก่อนหน้านั้นนะครับก็คือการที่ต้องเข้าใจ skill ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งศัตรู combo ต่างๆว่าเราต้องทำยังไงทีนี้มันจะมีเทคนิคการ movement อย่างหนึ่งครับคือการกระโดดแบบนี้แล้วก็พุ่งครับ ถามว่าได้ใช้ทำอะไรไหมได้ใช้นะใน PVP ในบางครั้งจังหวะที่เราแบบ รอ cooldown skill อยู่อะ skill ทุก skill cooldown อะครับแล้ว skill dash อะไรพวกนี้เราไม่มีด้วย ก็ใช้การกระโดดแบบนี้แล้วพุ่งออกมาแต่ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับเวลาที่เราอยู่กลางอากาศอะเราจะค่อนข้างเป็นเป้านิ่งระดับหนึ่งแล้วพอเราโดน skill ตกลงมาเราจะติดลอยได้ง่ายมากก็ให้ใช้จังหวะที่เราอยู่ห่างจากศัตรูนิดหนึ่ง skill พุ่งทุก skill อะครับมันสามารถที่จะเล็งเป้าหมายได้นะเออเวลาที่เราต้องการพุ่งออกอะเราก็เล็งออกนะครับอย่ากดแล้วไม่เล็งเพราะถ้ากดแล้วไม่เล็งมันจะไปพุ่งอัดหน้าศัตรูครับก็ทิ้งท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวผมจะมาแชร์สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วกันอย่างแรกก็คือวิธีการรับมือกับคลาสต่างๆครับโดยส่วนมากคลาสอาชีพหอกกับอาชีพดาบแล้วก็ร่มเนี่ยเขาจะมี skill กัน ซี ซี อยู่ครับตัวของกระยาจกที่เป็นน้ำเต้าก็มีเหมือนกันลักษณะคือเขาจะเป็นออร่าสีรอบๆตัวครับถ้าเป็นหอกจะเป็นสีส้มถ้าเป็นดาบจะเป็นสีฟ้าๆมองยากนิดนึงแต่มองเห็นแน่ๆส่วนร่มเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ลมพุ่งๆออกมารอบตัวเขาอะครับก็ให้ระวังให้พยายาม dash ออกให้พยายามหนีเวลาที่เจอเขาเปิด buff พวกนั้น buff มันอยู่ไม่นานครับแต่ว่าถ้าเราใช้ skill ตรึงของเราอะไปในจังหวะที่เขาใช้ buff อะ cooldown skill ตรึงต่างๆของเราอะรอนานแน่นอนทั้งสี่อาชีพที่ผมกล่าวมาก็เราต้องเล่นแบบทิ้งระยะกับเขานะครับรอจังหวะเคาน์เตอร์รอจังหวะปัดป้องดีๆปัดป้องเนี่ยต้องเก็บไว้กดตอนจังหวะที่เดาว่าเขาน่าจะตีเราแน่ๆอย่างเงี้ยครับถ้าเรากดถูกจังหวะเราจะขัด combo เขาได้ดีมากครับคลายผนึกก็เช่นเดียวกันต้องกดคลายผนึกแล้วมี skill ในการใช้หนีหรือว่าใช้ในการสวนเขานะไม่ใช่แบบแค่กดคลายผนึกไปเฉยๆอย่างเงี้ยมี trick นิดนึงคือคลายผนึกเนี่ยเราสามารถที่จะหันลูกศรไปในทิศทางที่เราต้องการที่จะ dash ได้นะครับหลักๆเวลาเจอก็เน้นทิ้งระยะครับไม่ต้องพุ่งเข้าไปหาเขาเพราะยังไงเขาก็พุ่งมาหาเราเองตัว skill dash ของเราและ uppercut อ่ะใช้ในจังหวะที่รู้ว่าเขาอ่ะไม่มีคลายผนึกเขาใช้คลายผนึกไปแล้วกับ skill ตรึงอะไรต่างๆของเราแล้วก็ซัดเขาเลยครับส่วนอาชีพพัดเนี่ยอันนี้ก็ จะเล่นอีกแบบหนึ่งคือพุ่งเข้าถึงตัวอย่างเดียวเข้าหาอย่างเดียวแบบที่ผมเล่นไปให้ทุกคนดูครับห้ามทิ้งระยะเพราะว่า skill ระยะไกลของเขามี damage แรงกว่าเราเยอะส่วน combo ต่างๆของอาชีพนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะกดเข้าไปในฝึกสอนแล้วก็อ่าน combo ต่างๆได้เลยนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง combo ทุก combo ที่ผมใช้ใน PVP ก็เรียนรู้มาจากในนั้นแหละครับที่สำคัญกว่าหลังจากนั้นก็คือการที่เราอ่านจังหวะศัตรูออกหมดนะครับจังหวะปัดป้องจังหวะคลายผนึกแต่ถ้าใช้แนะนำแบบสั้นๆนะครับผมจะเรียกชื่อ skill เป็นตัวเลขนะตามลำดับให้ใช้ skill สามตรึงศัตรูนะครับแล้วเสร็จปุ๊บตามด้วย skill สองแล้วก็ skill หนึ่งเพื่อเป็น damage ที่ต่อเนื่องนะครับพอแน่ใจว่าศัตรูไม่มี skill คลายผนึกให้ใช้ skill สี่หิมะเร็วนะครับพุ่งเข้าไปแล้ว uppercut ต่อด้วยการใช้ทำนองเงียบงันพอเวลไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีเอฟเฟกของ skill ก็คือหลังจากที่คุณใช้ skill uppercut ปุ๊บอะ skill ทำนองเงียบงันอ่ะมันจะ reset cooldown ทันทีทำให้สามารถใช้ต่อแล้วศัตรูลอยตัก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 ได้รัวๆส่วน skill ร่างมายา skill สุดท้ายนะครับอันนี้ใช้คล้ายๆกับ skill บุปผาร่วงโรยจะเป็นลักษณะของการตรึงศัตรูเหมือนกันแต่ว่ามันต้องใช้ในระยะที่ใกล้กว่าบุปผาร่วงโรยในอนาคตผมว่าอาจจะมีการ nerf skill บุปผาร่วงโรยก็ได้นะมันโกงมากเลยตอนนี้ระยะที่ใช้ได้มันโคตรไกลเลยครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นในโหมด Battle Royale ให้ดูกันจอมยุทธโดดร่มน่าจะเป็นโหมดที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าไอเทมติดตัวไม่มีผลในโหมดนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ